สวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นเฉพาะประชาชนที่มีหนี้สินต่อกรณี ซื้อหนี้แก้ปัญหาให้ประชาชน กลุ่มตัวอย่างเป็นประชาชนที่มีหนี้สินจำนวน 1,153 คน โดยทำการสำรวจทางออนไลน์และภาคสนามระหว่างวันที่ 18-21 มีนาคม 2568 พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีหนี้ในระบบสถาบันการเงินธนาคารบัตรเครดิตมากที่สุดร้อยละ 51.60 ขณะที่มีหนี้นอกระบบเงินกู้นอกระบบเจ้าหนี้ส่วนตัวมีร้อยละ 29.75 และมีหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบร้อยละ 18.65 เมื่อถามว่าประชาชนมีวิธีจัดการหนี้อย่างไร พบว่าร้อยละ 25.09 ชำระเฉพาะขั้นต่ำทุกงวด และร้อยละ 21.96 ผิดนัดชำระบางครั้ง ส่วนกรณีแนวคิดของทักษิณที่จะซื้อหนี้ประชาชนออกจากระบบธนาคารให้ผ่อนชำระใหม่แบบลดภาระและล้างเครดิตบูโรโดยไม่ใช้เงินของรัฐ กลุ่มตัวอย่างที่มีหนี้นั้นเห็นด้วยร้อยละ 62.19 เพราะช่วยรวมหนี้ทั้งหมดมาไว้ที่เดียว ดอกเบี้ยถูกลงช่วยให้คนที่มีหนี้สบายใจขึ้นไม่เครียด มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่เสียประวัติทางการเงิน และส่วนที่ไม่เห็นด้วยมีร้อยละ 37.81 เพราะไม่แน่ใจเรื่องความโปร่งใสอาจมีผลประโยชน์แอบแฝงทำให้คนขาดวินัยทางการเงินและกู้เพิ่ม อาจกลายเป็นหนี้เสียส่งผลกระทบต่อการเงินประเทศในอนาคต พบว่ากลุ่มตัวอย่างร้อยละ 57.73 ระบุช่วยได้เพราะว่าลดภาระหนี้ส่งหนี้ได้ตรงเวลา ลดการกู้เงินนอกระบบทำให้มีเงินหมุนเวียนมากขึ้น มีเงินเหลือพอไปลงทุนสร้างรายได้เพิ่ม และร้อยละ 12.27 ระบุช่วยไม่ได้ เพราะคนขาดวินัยอาจกู้เพิ่มและไม่ใช้คืนหวังรอให้รัฐช่วยทำได้ยาก ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุหนี้ไม่ได้หมดไปแค่เปลี่ยนเจ้าหนี้ สุดท้ายเมื่อถามว่าหากไม่ใช้วิธีซื้อหนี้ออกจากระบบธนาคาร คิดว่ารัฐบาลควรใช้วิธีใดแก้ปัญหาหนี้สินของคนไทย พบว่าร้อยละ 67.45 ระบุควรปรับโครงสร้างหนี้ เช่นขยายเวลาผ่อนลดค่างวดร้อยละ 64.76 ระบุควรลดค่าครองชีพ เช่น ค่าสาธารณูปโภค ค่าเดินทาง ค่าครองชีพรายเดือน และร้อยละ 61.37 ระบุควรลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้ต่ำลง